สวัสดีค่ะ พบกับทีมงานอิเซกิขอนแก่นใต้นะคะจ๋านะคะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้านะคะ ไปดูวิธีการนะคะ เปลี่ยนจีโรเตอร์และการแก้ไขปัญหานะคะ พวงมาลัยหนักนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่างน้อยนะคะ ช่างน้อยคะสาเหตุที่พวงมาลัยหนักเกิดจากอะไรคะ
อันดับแรกก็คือมันจะมียอยพวงมาลัยอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกค้า บางคนนะครับ ลงนาใช่ไหมครับ ยอยพวงมาลัยตัวนี้ครับ อยู่ข้างในนี้แล้วก็มันจะมีอีกตัวนึงอยู่ข้างล่างครับ มันเกิดการขัด แล้วก็มันจะหนักพวงมาลัยจะหนักอันดับแรกเราให้เราดูตรงนี้ก่อนนะครับ ยอยพวงมาลัยสองตัวนี้ ก็คือ ถ้าถอดออกมาล้างแล้วมันหายก็คือจุดนี้ แต่ถ้าไม่หายก็คือมันจะเป็นตัวของจีโรเตอร์ครับ อยู่ข้างล่าง
ค่ะ และวิธีดูแลรักษาพวงมาลัยหนัก แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนจีโรเตอร์เนี่ยค่ะ เราต้องรักษายังไงคะ
ก็คือเราหมั่นดูแลทำความสะอาดยอยพวงมาลัยสองตัวนี้นะครับ ที่ผมบอกไปตั้งแต่แรก แล้วก็เวลาเราขับรถไปเลี้ยวนี้ไม่ต้องฝืนพวงมาลัยครับ มันจะทำให้ลูกปืนจีโรเตอร์ไม่แตกครับ
คุณช่างน้อยนะคะ ที่ให้ความรู้กับเกษตรกรนะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจอิเซกิขอนแก่นใต้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ